ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ก็คลิปในวันนี้นะครับจะไปทำการสรุปทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการอัปเดตเวอร์ชันของ สองจุดสามจุดสอง ในวันพรุ่งนี้นะทุกคน ก็พรุ่งนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าจะมีการปิดอัปเดตครั้งใหญ่ทุกคนเป็นการอัปเดตซีซั่นสามแล้วก็เป็นการอัปเดตเวอร์ชันของ สองจุดสามจุดสอง นะครับก็น่าจะมีการเริ่มปิดอัปเดตตั้งแต่ เก้าโมงเช้าของวันพฤหัสทุกคนก็น่าจะเปิดประมาณ สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามระเบียบอยู่แล้วนี่นะครับก็คลิปนี้นะครับก็จะทำการสรุปทุกอย่างให้เลยแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างรวมถึงการคาดการณ์แพ็คตำนานหรือว่าคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week อะไรประมาณนี้ด้วยนะผมก็มารับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก็ก่อนหน้านี้ก็ทำการอัปเดตไป หนึ่งถึงสอง คลิปแล้วทุกคนก็คลิปนี้นะครับจะทำการสรุปและรวบรวมทั้งหมดให้ในคลิปเดียวเลยแล้วกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับคอมเมนต์ในมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลย โอเคนะครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ก็คือจะทำการรวบรวมทุกอย่างเลยก็คาดการณ์แพ็คทั้งหมดที่จะเข้ามาหลังการอัปเดตเวอร์ชันของ สองจุดสามจุดสอง ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็อย่างที่รู้กันทุกคนก็ขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับจะมีการปิดอัปเดตเวอร์ชันของ สองจุดสามจุดสอง ทุกคนก็ แน่นอนครับว่าสิ่งแรกที่จะต้องเตรียมก็คือในส่วนของพื้นที่โทรศัพท์ของเรานี่นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าใครที่มีพื้นที่น้อยๆทุกคนหรือว่ามีพื้นที่ที่เหลือน้อยนะครับก็ให้รีบไปจัดการคืนนี้ทุกคนหรือว่าไปเตรียมความพร้อมคืนนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าพรุ่งนี้เกมเปิดมาแล้วนะครับเราก็ทำการอัปเดตเลยทันทีทุกคนไม่ต้องเสียเวลานี่นะครับก็สำหรับใครที่เหลือพื้นที่เยอะๆนะครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาอีกทีแล้วกันครับว่าเหลือพื้นที่เท่าไหร่กันบ้างนะทุกคนหรือว่ามีใครที่เมมจะเต็มแล้วบ้างหรือ ทุกคนมีพื้นที่เหลือเท่าไหร่กันบ้างในโทรศัพท์มือถือของคุณก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับและสิ่งแรกที่เราจะไม่เจอก็คือพรุ่งนี้ในส่วนของ Special Login Bonus อันนี้นะทุกคนก็ครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแจกฟรีสี่สัปดาห์นะคนแจกฟรีสี่ตำนานแล้วก็สองร้อยทองอะไรประมาณนี้นะครับก็หมดอายุเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขอเพิ่มเติมในส่วนของการแจก Epic ฟรีนะคนหรือว่า Epic World Wide Club นะครับสำหรับการแจกฟรีสิบเอ็ดตำนานที่เราทำการได้สุ่มกันนะครับทุกคนก็คาดว่านะครับพรุ่งนี้ก็หมดอายุแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับก็รีบไปรับภายในคืนนี้นะคนสำหรับการแจกฟรีสิบเอ็ดตำนานที่นำทัพโดยอเล็กซานโดเนสตานะคนดีด้านะครับพอแกสคอยราเฟลฟันดูฟาสไบอันร็อบสันแอดดี้โคนะครับกูตีโมเรียนเตสทุกคนร็อบบี้คีนเดโก้และเดอะไวยอร์กนี่นะครับอันนี้ก็ใครที่มีหลาย ไอ ดี หรือว่ายังไม่ได้ล็อกอินเข้าไปรับก็รีบไปรับภายในคืนนี้ทุกคนก็พรุ่งนี้น่าจะหมดอายุแล้วนี่นะครับ มาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างนะครับก็จะนำการคาดการณ์และสรุปให้แล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างนะทุกคน เริ่มที่ในส่วนของ Epic กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คล่าสุดก็คือแพ็คของทีมชาติบราซิลนะครับนำทัพโดย Epic Big Time ของซิโก้นะครับริคาโดกาก้าและก็โรเบโตคาร์ลอสนะครับทุกคน อันนี้ก็หมดอายุแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้จัดแพ็คนี้คนก็รีบไปจัดกันได้เลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าก็จะหายไปแล้วนั่นเองนะครับและสำหรับใครที่กำลังสงสัยว่าพรุ่งนี้นะครับแพ็คไหนจะมาแทนก็เรามาทำการคาดการณ์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เริ่มที่ในส่วนของแพ็คตำนานของทีมชาตินะครับก็จะเหลือแค่หนึ่งทีมชาติเท่านั้นที่ยังไม่มาได้เปิดก็คือทีมชาติของอิตาลีนั่นเองนะครับ สำหรับแพ็คของทีมชาติอิตาลีนะทุกคนก็ในฐานข้อมูลนะครับยังไม่มีรูปที่เป็นทางการเลยทุกคนอันนี้ก็เป็นแค่รูปตัวอย่างเท่านั้นนะครับ สำหรับทีมชาติอิตาลีก็นำทัพโดย Epic Big Time ของฟาบิโอคันนาวาโรตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กนะครับ ต่อด้วยกองกลางตัวรับอย่างอังเดรียเปียโลทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วยเจ้าชายหมาป่าอย่างฟรานเชโกตอตตินะครับอันนี้คือเป็นรูปภาพตัวอย่างนะทุกคนเพราะว่าในฐานข้อมูลนะครับยังไม่มีรูปอย่างเป็นทางการเลยนะครับสำหรับสามคนนี้นะทุกคน อันนี้ก็คือหนึ่งแพ็คทีมชาติที่ยังไม่มาได้เปิดในเกมคนเพราะว่าทีมชาติอื่นก็มาให้เปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนี่เองนะครับ และถ้าไม่ใช่ทีมชาติอิตาลีก็น่าจะเป็นตำนานของสโมสรนะทุกคนสโมสรแรกก็คาดว่าน่าจะเป็นปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ก็ถ้าเป็นอาร์เซนอลก็นำทัพโดย Epic Big Time ของพาทริกเวียร่าก็ตำแหน่งของกองกลางตัวรับนะครับทุกคนหรือว่ากลางรับตัวเก่าคนเหล็กของเกมนี้อยู่แล้วนี่ผมก็ เป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในเกมนี้นั่นเองนะครับสำหรับพาทริกเวียร่า คนต่อมาเป็นไอซ์เบิร์กทุกคนหรือว่าเดนิสเบิร์กแคปนะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวต่ำนะทุกคน ก็ค่าพลังตันจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้านะทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วย โรซิกกี้ทุกคนหรือว่าโทมัสโรซิกกี้ตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเป็นปืนใหญ่อาร์เซนอลก็น่าจะมาสามคนนี้นั่นเองนะครับ และถ้าไม่ใช่อาร์เซนอลก็ต่อมาเป็น เอฟ ซี บาร์เซโลนาทุกคนก็นำทัพโดยสตอยคอฟนะครับริวันโดและอาเบิร์ตเฟเรนะทุกคน ก็เป็นสามตำนานของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาที่ยังไม่มาให้เปิดนะครับในส่วนของ Epic Big Time ก็นำทัพโดยสตอยคอฟนะคนเป็นตำแหน่งของกองหน้าตัวต่ำนะครับผมก็ตันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า นะครับอันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นนะทุกคน ต่อด้วยในส่วนของริวันโดตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยแบ็คขวาอย่างอาเบิร์ตเฟเรนะทุกคน ก็สำหรับอาเบิร์ตเฟเรใน PES สองพันยี่สิบเอ็ดตันหนึ่งร้อยเลยนะทุกคนก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ และถ้าไม่ใช่ เอฟ ซี บาร์เซโลนาก็อาจจะเป็น เอ ซี มิลานทุกคนหรือว่าสามทหารเสือ เอ ซี มิลานหรือสามทหารเสือดัตนี่นะครับ นำทัพโดย Epic Big Time ของ แฟรงค์ไรการ์ดทุกคนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับนะครับผมแล้วก็กองกลางตัวรุกเป็นรุดกุลิตนะทุกคนพยางงูกิงกองนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเพชรฆาตพรายกระซิบอย่างมาโก้ฟานบัตเทนนะครับอันนี้คือสามทหารเสือดัตหรือว่าสามทหารเสือของ เอ ซี มิลานนั่นเองนะครับ และถ้าไม่ใช่ เอ ซี มิลานก็น่าจะเป็นสิงห์บลูเชลซีทุกคนสำหรับสิงห์บลูเชลซีก็มีมาสามคนเช่นกันนะครับคนแรกก็คือ Epic Big Time ของโคลดมาเกเลเล่คนสำหรับกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดเช่นกันในยุคนั้นนะทุกคนแล้วก็กองหน้าก็คือไอแม็กซาบดิดิเย่ด็อกบาร์นะทุกคนประมาณนี้นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยผู้รักษาประตูอย่างปีเตอร์เช็คนะทุกคนสำหรับปีเตอร์เช็คก็น่าจะเหนียวที่สุดใน PES สองพันยี่สิบเอ็ดแล้วทุกคนก็ สองพันยี่สิบสอง หรือว่า สองพันยี่สิบสาม นี้มีใคร เคยใช้กันบ้างหรือว่ามีใครกำลังรออยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าไม่ใช่แพ็คพวกนี้ที่ไล่เรียงไปทุกคนก็น่าจะมีอีกหนึ่งแพ็คก็คือแพ็คของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับก็สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะทุกคนก็มี Epic Big Time แค่คนเดียวเท่านั้นก็คือรุดฟานิสเตอรอยนะทุกคนก็อาจจะมาตามนี้ก็เป็นได้นะครับอาจจะนะครับโดยรุดฟานิสเตอรอยทุกคนปีเตอร์ชไมเคิลและก็เดียโก้ฟอร์ลันก็เป็นได้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ชไมเคิลกับฟอร์ลันก็มาทำการคาดการณ์กันเลยทุกคนก็ เอาเป็นฟานิสเตอรอยที่เป็น Epic Big Time ไว้เป็นหลักแล้วกันนะทุกคน ก็อาจจะมาพร้อมกับเดวิดเบคแฮมอีกหนึ่งเวอร์ชันที่ยังไม่มีรูปแล้วก็ยังไม่เคยมาก็เป็นได้นะผมแล้วก็อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นเดนิสเออร์วินนั่นเองนะครับเพราะว่าในส่วนของเดวิดเบคแฮมนะครับก็เคยมาแล้วหนึ่งเวอร์ชันใช่ไหมครับเป็น Epic Big Time คนแต่ว่าเป็นเวอร์ชันของทีมชาตินั่นเองนะครับในส่วนของเวอร์ชันของแมนยูยังไม่เคยมานี่นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นในส่วนของนี่เลยทุกคนอาจจะเป็นรุดฟานิสเตอรอยของ Epic Big Time ทุกคนแล้วก็เดวิดเบคแฮมทุกคนแล้วก็รุดฟานิสเตอรอยอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับแต่ว่าคงจะเป็นไปไม่ได้ทุกคนสำหรับสองนักเตะที่จะมาในแพ็คเดียวทุกคนเออคิดว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับและอีกรูปแบบหนึ่งก็อาจจะประมาณนี้นะครับอาจจะเป็น Epic Big Time ของรุดฟานิสเตอรอยทุกคนเดวิดยอร์กและแอดดี้โคนะครับแต่ว่าแบบนี้ทุกคนส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะคนเพราะว่าในส่วนของเดวิดยอร์กและแอดดี้โคนะครับมันมาในรูปแบบของการแจกฟรีไปแล้วต้นคลิปทุกคนตามที่ผมได้ไล่เรียงไปนะครับว่ามันอยู่ในแพ็คของการแจกฟรีแล้วนั่นเองนะครับ ก็สรุปแล้วทุกคนคิดว่าอาจจะเป็นประมาณนี้คนหรือว่าในส่วนของแบบนี้นะครับมีโอกาสมาค่อนข้างสูงที่สุดนะครับสำหรับรุดฟานิสเตอรอยในส่วนของ Epic Big Time แล้วก็ปีเตอร์ชไมเคิลและเดียโก้ฟอร์ลันเป็น Epic นี่นะครับก็กำลังรอรูปแบบไหนกันอยู่บ้างหรือว่ารอนักเตะคนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์ของ ตำนานหรือว่า Epic นะทุกคนก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นแพ็คไหนที่เข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นสโมสรใดสโมสรหนึ่งก็จะมาในรูปแบบประมาณนี้นั่นเองนะครับก็รอตำนานคนไหนกันอยู่บ้างหรือว่ารอแพ็คไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้คือยังไม่รวมนักเตะที่อาจจะเข้ามาใหม่เพิ่มเติมในส่วนของการอัปเดตนะทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับมาดูในส่วนของ Player of the Week กันบ้างทุกคนหรือว่า พี โอ ที ดับเบิลยู นะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับสำหรับการรวบรวมแพ็คที่เคยมาให้เปิดแล้วก็วนกลับมาเปิดใหม่นั่นเองนะครับก็หมดอายุแล้วในวันพรุ่งนี้เช่นกันนะครับและเดี๋ยวเรามาทำการคาดการณ์นักเตะที่อาจจะมาในวันพรุ่งนี้นะทุกคนย้ำก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับในส่วนของการคาดการณ์สัปดาห์นี้นะครับในส่วนของนักเตะของพรีเมียร์ลีกนะทุกคนจะไม่มาในแพ็คนี้นะครับเพราะว่า พรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการเตะก็คือเป็นการแข่งขันฟุตบอลถ้วยหรือว่า เอฟ เอ ครับทุกคนก็ซึ่งจะไม่เกี่ยวกับในเกมนี้นั่นเองนะครับ โอเคมาดูการคาดการณ์กันเลยแล้วกันทุกคนก็ สำหรับการคาดการณ์มีการคาดการณ์มาประมาณนี้เลยนะครับนำทัพโดอุสมานเดมเบเล่นะทุกคนต่อด้วยโมเรโน่นะผมแล้วก็ดานิโลอีคาดี้อะไรประมาณนี้นะครับก็มีคาลูลูด้วยนะผมแล้วก็ลุยส์เฮนริเก้ทุกคนอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นนักเตะที่ไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะทุกคนหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับต่อมาเราไปดูในส่วนของแพ็คที่เหลือนะคนหรือว่าแพ็คที่กำลังจะหายไปในวันพรุ่งนี้นะครับ เริ่มที่ในส่วนของแพ็ค Golden Boy ทุกคนก็พรุ่งนี้หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้แลกก็รีบไปแลกกันด้วยเลยกันนะครับ รวมไปถึงแพ็คของลีกบราซิลอันนี้อันนี้ก็มีการแลกด้วยไอเทมดาวเช่นกันนะครับใครที่ไม่ได้แลกก็รีบไปแลกกันด้วยเลยกันนะครับและย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าในส่วนของเหล่าแพ็คทีมชาติต่างๆนะคนหรือว่าแพ็คทีมชาติทั้งหมดที่มีมาให้เปิดนะคนทั้ง สี่ห้า แพ็คนี้นะครับหรือว่าแพ็คทีมชาติที่สามารถเหมาได้นะคนก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทยก็หมดอายุเช่นกันนะทุกคน ก็ใครยังไม่ได้จัดก็รีบไปจัดกันได้เลยนะครับรวมไปถึง แพ็คของ International Pack นะคนหรือว่าแพ็คที่มีมาให้เหมาในราคา หนึ่งพันห้าร้อย ทองและก็เก้าร้อย ทองก็หมดอายุเช่นกันนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาร์เจนตินานะคนชุดแชมป์โลกนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้จัดก็สามารถไปจัดกันได้เฉพาะคืนนี้นะคนหรือว่าภายในคืนนี้เท่านั้นนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะทุกคนก็พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าหมดอายุแล้วนะครับสำหรับ แพ็คเหล่านี้ทุกคนต่อมาก็เป็นบราซิลทุกคน หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะครับญี่ปุ่นก็ หนึ่งพันห้าร้อย ทองเช่นกันนะครับรวมไปถึงฝรั่งเศสก็ หนึ่งพันห้าร้อย ทองเช่นกันนะทุกคนก็แพ็คเหล่านี้ทั้งหมดก็หมดอายุพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นแพ็คของทีมชาติเก้าร้อยทองทุกคนนำทัพโดยแพ็คเบลเยียมนะครับ แพ็คโปรตุเกสทุกคนแพ็คของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ ต่อมาเป็นทีมชาติสเปนคนปิดท้ายด้วยทีมชาติอังกฤษและก็ทีมชาติของเยอรมันนั่นเองนะครับ ก็สำหรับสิบแพ็คนี้ก็หมดอายุเช่นกันในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับสำหรับใครที่เล็งแพ็คไหนไว้นะคนก็รีบไปจัดกันได้เลยภายในคืนนี้เท่านั้นนะครับ ต่อมามาดูส่วนของอีเวนต์กันบ้างนะคนสำหรับอีเวนต์ก็มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดสี่อีเวนต์ด้วยกันนะครับอีเวนต์แรกก็คือทัวร์อีเวนต์ของ National Team การแจกฟรีไอเทม Change Deal นะครับต่อมาก็เป็น Challenge Event การแจกทองฟรีทั้งสอง Challenge นะครับทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับการแจกฟรีหนึ่งร้อยทองนะทุกคน และต่อมาเป็น Challenge Event ของ World Wide Club ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับรวมไปถึง Challenge Event ของการแจกฟรีหนึ่งล้านกว่า จี พี ทุกคนที่อยู่ในส่วนของ Title Match นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับ ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับจะมีอีเวนต์ไหนที่เข้ามาแทนที่พวกนี้กันบ้างนะคนอาจจะมีในส่วนของอีเวนต์ใหม่ๆหรือว่าโหมดใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมก็เป็นได้เหมือนกันนะทุกคนก็ต้องรอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ต่อมาและย้ำอีกทีในส่วนของ match pass ทุกคนก็หมดอายุเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับก็ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่แมตช์ที่เท่าไหร่กันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับก็พรุ่งนี้จะมีการรีเซ็ตนับหนึ่งใหม่แล้วก็เปลี่ยนแปลงของรางวัลกันอีกเช่นเคยนะครับอันนี้คือภาพตัวอย่างของสื่อต่างประเทศที่ทำการตัดต่อขึ้นมาแล้วกันนะครับว่าเป็น match pass ที่ทุกคนอยากได้นั่นเองนะครับก็สมมุตินะครับย้ำว่าอันนี้คือเป็นเพียงภาพตัดต่อเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวก็อยากได้แบบนี้เหมือนกันนะทุกคนก็มีใครอยากได้แบบนี้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้คือย้ำว่าเป็นในส่วนของการตัดต่อเท่านั้นนะครับมีทั้ง skill trainer นะทุกคน ลีกต่างๆนะครับผมสีเสื้อนะครับแล้วก็ ลูกบอลนะทุกคนรวมไปถึงท่าดีใจอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีทั้งไอเทมต่อสัญญาอะไรประมาณนี้ด้วยเลยผมก็ใครที่ชอบแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่วนตัวผมก็ชอบมากๆเลยนะทุกคนก็ถ้ามีมาแบบนี้จริงก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับแต่ว่านั่นเลยครับเป็นเพียงแค่ภาพตัดต่อเท่านั้นนะทุกคน ปิดท้ายด้วยส่วนของ eFootball League ทุกคนหรือว่า Division ของเรานี่นะครับก็พรุ่งนี้นะครับมีการ re-rank เช่นกันทุกคนของรางวัลก็ประมาณนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Division หนึ่ง Division สิบนะครับก็รับไปเป็น eFootball ทั้งหมดเลยคนก็ของรางวัลไล่เรียงตามนี้เลยนะครับก็ทุกคนอยู่ Division ไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับมีใครอยู่ Division หนึ่งแล้วบ้าง rank เท่าไหร่กันบ้างก็คอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าใครที่ อยู่ rank อื่นๆก็คอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับรวมไปถึงคำถามยอดฮิตครับทุกคนปิดท้ายด้วยคำถามยอดฮิตนี่เลยเลยกันนะครับ ก็มีใครหลายๆคนนะครับทักมาถามว่า ถ้าเราอัพนักเตะผิดนะทุกคนจะมีการแก้ไขการอัพค่าพลังได้หรือเปล่านะทุกคนก็ มาตอบคำถามให้แล้วกันนะครับในส่วนของโหมดนี้ทุกคนหรือว่าโหมดที่ใครหลายๆคนเรียกว่าโหมดแก้ไขค่าพลังนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลมาเลยนะครับว่าจะมีการเพิ่มเติมเข้ามาเมื่อไหร่นะทุกคนแต่ว่าในอนาคตนะครับอาจจะมีเพิ่มเติมมาอย่างแน่นอนทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มีข้อมูลเลยนะครับว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่ครับทุกคนสำหรับโหมดการแก้ไขอัพค่าพลังนักเตะผิดอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่า จะเข้ามาอีกทีเมื่อไหร่นั่นเองนะครับคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าโหมดแก้ไขค่าพลังอันนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลหรือว่ายังไม่มีกำหนดการที่จะเข้ามาในตัวเกมนั่นเองนะครับทุกคนก็ก่อนที่จะอัพนักเตะคนไหนหรือว่าก่อนที่จะอัพค่าพลังนักเตะคนไหนก็เช็คดูให้ดีแล้วกันนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดนะทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคนหรือว่าบทสรุปทุกอย่างสำหรับการแจกฟรีต่างๆคนก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าการแจกฟรีเริ่มแรกก็คือการแจกฟรีไอเทม change deal การเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งในครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีการ แจกฟรีในส่วนของแพ็คไหนนั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับหรือว่าใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมเสร็จธุระหรือว่าผมว่างแล้วผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็คอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยหรือว่าคอมเมนต์ถามเข้ามาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลย